โรงแรม กินเร็ก รีสอร์ทนะครับ โอ้บรรยากาศดีนะครับ วิวดอยสุเทพนะครับ เราได้ห้องวิว ริมน้ำนะครับ แล้วก็วิวดอยสุเทพนะครับ
ได้คือมาขับหลังมัน ไม่อะไร
เข้ามาเลย
ไปไปไปวันไปเลย
อย่าขโมยเงินหนู พี่รามี่มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ
อันนี้วิวระเบียงห้องนะครับ จะเป็นวิวสวน ว้าว วิวสวน
ภูเขาใหญ่มากเลย
ไหน
นี่ ป๊าป๊ามีคนมาอยู่ตรงนั้นด้วยเห็นไหม เป็นไงบ้างคะวิวห้องฟ้าไม่สวยไหม
พี่ฟาร์มมาแล้วครับ พี่ฟาร์มมาแล้วครับ
ล้างเกลียวกับล้างเกลียว ทำให้กดเกลียวหน่อยลูก
ตอนนี้น้องฟามี่จะมาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวไปเก็บกัน
ซื้ออยู่นี่เพิ่มก็ได้ใช่ไหมคะ
ไปนู่นวากิวขึ้นไปรอข้างบนแล้ว เห็นไหม เชิญหน่อย
แม่ดู วันนี้มันเละอ่ะ
ไหนลูกไหน โชว์หน่อยอู้ลูกใหญ่มากเลยโชว์
ห้ามลงเองนะล้มนะ
นี่ไงลูก
ตอนนี้ด้วย
นี่ตรงนี้ลูก
เราต้องไปทาอยู่หนุนมันยังไงมันเห็นอยู่
ไหนงานนี้เหรอ
ไปให้พี่ฟาร์มไปให้เอาลูกสี ละเอียดนะพี่ฟาร์มเอามาให้น้องใส่ด้วยหน่อย ได้
วากิวเปิดแมสหน่อยครับ เปิดแมสหน่อย
เดี๋ยว
โอเคเอาไปฝากย่า
ฝากย่านะ
ไปเก็บอีกคิวเดินไปอีกลูก
สีอะไรครับ
สีใหญ่เลย
ไหน ลองชิมดูไหม น่ากินไหมเราไปล้างก่อนนะคะ
ป๊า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 
ครับผมอู้น่ากินมาก ไป เราไปตามล่าหาสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เล็กกว่าเพื่อนเลย
เอ้ยเอ้ยกิ้วกิ้ว
อยู่มานี่ลูก
มันขีดตมนะ
ค่อยเจอกันใหม่นะ วันนี้พี่ฟามี่ขออนุญาตพักผ่อนกันนะคะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพี่ฟามี่จะพาไปเที่ยวกันใหม่ บ๊ายบาย น้ำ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 